สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่ากว่าจะได้มา ท่านผู้ชมครับ การยุบสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้น เป็นอะไรที่กว่าจะได้มา ก็ทำให้ประเทศไทยต้องแลกด้วยความสูญเสียต่างๆมากมายจนเรียกได้ว่าแทบจะไม่คุ้มเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสียชีวิตของคนไทยผู้บริสุทธิ์จำนวน เก้าสิบเอ็ด ศพ และบาดเจ็บ สองพัน คน จากเหตุการณ์ที่มีการใช้กำลังทหารพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนหลายหมื่นนาย เข้าปราบปรามและสลายการชุมนุมของประชาชนเมื่อวันที่ สิบ เมษายนและระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรียกว่าแลกมาด้วยชีวิตและเลือดเนื้อของประชาชนนั่นแหละ แม้เมื่อนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะตกอยู่ในภาวะไร้ทางออกแล้ว คือต้องยุบสภาอย่างเดียว คนไทยก็ยังต้องเผชิญกับความสับสนและความไม่แน่นอนเรื่องการยุบสภา จากหลายต่อหลายเหตุการณ์ที่ผมจะไล่เรียงให้ฟังเป็นลำดับดังนี้ เริ่มต้นทีเดียวนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้พูดต่างกรรมต่างวาระหลายครั้งหลายหนก่อนหน้านี้ว่าจะมีการตราพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร ในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขณะที่ประธานรัฐสภา ส่งร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งรวมสามฉบับที่รัฐสภาให้ความเห็นชอบแล้วไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ศาลรัฐธรรมนูญเพิ่งออกมาแถลงว่า ศาลรัฐธรรมนูญรับร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญทั้งสามฉบับดังกล่าว ไว้พิจารณาเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และจะทำการวินิจฉัยว่าขัดหรือไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญได้อย่างเร็วที่สุดในวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งบังเอิญเป็นวันเดียวกับที่ศาลอาญาได้มีคำสั่งให้เลื่อนการไต่สวน กรณีที่พนักงานอัยการมีคำร้องขอให้ศาลถอนประกันแกนนำนปช ไปเป็นวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เช่นกัน คณะรัฐมนตรีของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ใช้เวลาจนถึงดึกดื่นเที่ยงคืนของวันคืนวันอังคารที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทำการอนุมัติ สองร้อยห้าสิบเก้า โครงการเป็นเงินงบประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ล้าน ซึ่งเมื่อรวมกับโครงการที่อนุมัติจาก สอง สัปดาห์ก่อนหน้านั้น สาม ครั้ง รวมเป็นงบประมาณเกือบ หกแสน ล้านบาท ซึ่งถือเป็นการฉวยโอกาสและหลบเลี่ยงกฎหมาย ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าจะยุบสภาอีกไม่กี่วันข้างหน้า ในวันเดียวกันนั้นเอง นายบรรหารศิลปอาชาได้แนะนำให้นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะ เลื่อนเวลาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระราชกฤษฎีกายุบสภาออกไปก่อน เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประชวร ต่อมานายสุเทพเทือกสุบรรณ ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ว่าเป็นไปได้ที่จะเลื่อนการทูลเกล้าร่างพระราชกฤษฎีกาออกไปอีก สองสาม วัน และเป็นไปได้เช่นกันที่กำหนดวันเลือกตั้งอาจจะไม่ทันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และในวันเดียวกันนั้นเองนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์อีกครั้ง สวนทางกับนายสุเทพเทือกสุบรรณว่าจะนำร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรขึ้นทูลเกล้าตามกรอบเวลาเดิม คือภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม ขณะที่ปฏิเสธว่าไม่ได้ยินที่นายบรรหารศิลปอาชาแนะให้เลื่อนการยุบสภาออกไปก่อน สุดท้ายเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้แจ้งกับผู้สื่อข่าวว่าตนได้นำร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรขึ้นทูลเกล้าถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยแล้ว และวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังจากที่กลับจากการประชุมสุดยอดผู้นำ อาเซียนที่อินโดนีเซียแล้ว ก็จะเปิดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง เกี่ยวกับรายละเอียดและหลักการต่างๆในร่างพระราชกฤษฎีกา ซึ่งกำหนดการในการแถลงข่าวดังกล่าวทางผู้สื่อข่าวสายทำเนียบรัฐบาลได้รับแจ้งว่า นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะเปิดแถลงข่าวในเวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น แต่ปรากฏว่าเมื่อถึงเวลาดังกล่าวก็ได้เลื่อนออกไปอีก โดยอ้างว่าจะต้องรอผลการวินิจฉัยร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญสามฉบับของศาลรัฐธรรมนูญเสียก่อน ซึ่งก็เหมาะเจาะกับการที่ศาลรัฐธรรมนูญออกมาแถลงผลการวินิจฉัยเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาว่าร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญสามฉบับ ไม่มีข้อความใดที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ขณะที่ศาลอาญาหลังจากที่ได้ไต่สวนพยานโจทก์และพยานจำเลยกรณีที่พนักงานอัยการร้องขอให้ถอนการประกันตัวแกนนำนปชเสร็จแล้ว ศาลก็สั่งให้เลื่อนการฟังการสั่งการสั่งคดีไปในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น ของวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะก็แถลงข่าวผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ เกี่ยวกับเหตุผลและรายละเอียดของพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา พร้อมกับถือโอกาสหาเสียงและโอ้อวดผลงานไปด้วย และนี่คือจิ๊กซอว์การเมืองแบบไทยๆที่ไม่เหมือนประเทศใดในโลก มีที่นี่ที่เดียวจริงๆ ท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่ากว่าจะได้มาก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ